นี้ได้เพราะจะติดประตูตรงนี้
ใช่
อืมอืม
ตรงนี้ก็ต้อง fix fix fix
อาจจะขยับนี้มาใช่ปะแล้วอันนี้ไปชิดอันนี้
ใช่ใช่ ใช่อืมอย่างนี้ก็ได้
แต่ว่าดีขึ้นเยอะมาก
อืม
มาก
ไม่ต้องมั่วซั่วแล้วนะ
เนี่ยโอเคเลยสวยเลย
อ่ะก็ได้ถ้าอย่างนั้นได้ถามบอก
อืม
จบ
พ่อเลย
ปิดดีลเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวคือต้องบอกก่อนว่าอันนี้เราวางโซนนิ่งกันคร่าวๆแล้วก็ลองจินตนาการคร่าวๆแล้วเดี๋ยวสุดท้ายอ่ะคงให้เพื่อนมันไปลง detail ว่า
ลง detail ว่ามันเป็นไปได้ไหมพวกตามแบบขนาดนู่นนี่นั่น
เออ
อันนี้อะไรนะอันนี้คืออะไรนะขีดขีดนี่คือ
ลง sizing จริงๆอ่ะ ระเบียง
และอ๋อห้องอันนี้คือห้องน้ำขนาดนี้อ๋อโอเคอ่าอ่าเข้าใจละเข้าใจละ
อืมอืม ประมาณนี้
แต่งั้นแก้ก่อนเดี๋ยวลืมหมายถึงว่าห้องน้ำอันนี้มาชิดฝั่งใช่ป่ะพี่ตุ
สวย
ใช่ใช่ใช่
ล
ทำไมนะคิดตรงนี้ทำไมนะ
ย้ายระเบียงต้อง
เพราะว่าประตูย้ายไม่ได้
ก็เพราะว่า เพราะประตูย้ายไม่ได้แล้วก็เตียงจะได้วางได้ไง
อ๋อ
ยังลบก็ค่อนข้างดี
ต้องเล่นเดอะซิม
เพิ่งลบกัน
เล่นเดอะซิมเยอะ
ฮาร์ดดิสก์เต็ม
อืมสวยนะสวยว่ะชอบ
ๆอืม
กะการ์ดจอรุ่นพงนี่เหลือประมาณ
เว้ย
สี่ห้าพัน
เหรอ
ผมกดมาได้สองหมื่นกว่า
เหรอจำไม่ได้ละสองหมื่นมั้ง
ตอน พงซื้อตอนนั้นนะ peak ใน peak เลยช่วง
พีคที่สุดเลยใช่ไหม
เออช่วง peak โคตรเลย
สองหมื่น
ตอนนี้คือลงเละเทะราคาแบบ
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ไม่ขึ้นแล้ว
ขึ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้นแต่หมายถึงว่าไม่ได้จะขายอยู่แล้วนะแค่เดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้ว
อ่า
พี่ตุลจะเอาหัวมาทางนี้เอ้ยหัวมาทางนี้หรอหรือทางนี้
ก็คืออันอันนี้ห้องน้ำใช่ป่ะเราก็เลือกได้แล้วไงว่าจะเอาหัวไปทางไหนฝั่งฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้แล้วแต่เลือกอีกทีนึง
อืม อืม พี่จองห้องนี้
เอ้ยมันติดระเบียงนะ
ไม่เป็นไรช่องเยอะดิ
อันนี้พี่โบ๊ทน่าจะชอบ
ไปอยู่ห้องนี้
อืม
แม่งโดนโดนมันสลับห้องมาอยู่ข้างหน้ามายี่สิบปีแล้ว
อืม
ไอพี่โบ๊ทอะมันไม่เรื่องเสียงพี่โบ๊ทมันไม่มีปัญหากับพี่โบ๊ทอยู่แล้วหลับได้ทุกสถานการณ์
อืม
อุ้ยเบี้ยว
จบสวย
อ่ะแล้ว
ไป
โครงครัวห้องแม่ยังไม่ต้องอะไรเนาะไม่ต้องวางอะไร
ก็
ไว้ค่อยใส่อ่า
คล้ายๆกันอ่ะจริงๆอันนี้ลองวางเฉยๆอันนี้ก็คล้ายๆกันวางคล้ายๆกัน
ครัวเคอก็พอมันกี่เมตรวะเชฟใหญ่อยู่เนี่ยมันต้อง
เอาเถอะ
ไฟแรง
เนี่ยครัวก็จริงๆแล้วโดยทั่วไปแล้วเคาน์เตอร์มันอยู่ไม่เกินประมาณหกเจ็ดสิบเซนอยู่แล้ว
เอางั้นสบาย
เนี่ยหกเจ็ดสิบเซนมันก็จะมาอยู่ไหน
ไซส์นี้มันทำโต๊ะกลางวางได้อีกปะ
เนี่ยรอบนี้
ฮะ
ดินสอเพิ่งหมดไปแท่งเดียว
เนี่ยดูดิ เป็นตัวเนี่ย
ยังมีสี่แท่ง
เนี่ย
แล้วไฟนี่มันทำโต๊ะเคาน์เตอร์กลางแบบว่าแบบเล็ก
ก็ถ้าจะทำก็
ได้อีกไหม
ได้ก็ต้องแบบไม่ได้ใหญ่มาก
ก็ต้องไม่ใหญ่มากเนี่ยก็ทำได้แค่ตรงนี้
อ่าไว้วางจานวางอะไร
โอ้งบน่าจะบานปลายหน่อยอยู่นะ
เอาเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ไหม
เยอะเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงอันเนี้ยทั้งหมด
อ๋อ
<laughs> ภาพรวมทั้งหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้มันก็จะเหลือมันแต่มันจะเป็นซอกนิดนึงนะ
น่าจะบานอยู่นะ
ทางเดินมันแคบใช่ไหม
เออ
ก็ชิดฝั่งนี้ไง ชิดกำแพงแม่งเลย เป็นเคาน์เตอร์
ไม่จริงๆไม่ควรเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางเดินเข้าออกไม่ควรมีอะไรขวาง
อืมใช่ใช่
เหรอ
จริงๆเนี่ยคงเลยเห็นว่าคงเลยวาดให้มันเป็นแนวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนแม่บอกทำไมประตูชนกัน
ก็จากได้ลมโฟลว์ไม่ใช่หรอ
ไม่ต้องตรงก็ได้มันก็โฟลว์
ไม่ได้มันเป็นเรื่องของ
อ๋อเขาบอก
เขาบอกว่า
โดนคนงานเงินจะไหลออก
เออไม่เขาบอกว่า
ไม่ประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านไม่ตรงกัน
ไม่ใช่
ไม่
อ๋อ
ที่ที่จะบอกว่าจริงๆอ่ะไปดูอ่านในเรื่องลมมามันบอกว่าให้วางเยื้องกัน
เกี่ยว ก็นี่ไอไอคำประตูตรงกลางไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่แบบนี้คืออันนี้
อ่ะ
อันนี้ไม่ได้พูดถึงฮวงจุ้ยพูดถึงลม พูดถึงลมเขาบอกว่าให้วางเยื้องกันเพราะถ้ามาตรงกันเงี้ยลมมันมาแล้วก็ออกไปเลยแต่ว่าถ้าวางสลับอย่างเงี้ยมันมาแล้วมันจะเลี้ยวพัดความอะไรออกไปด้วย
เออ อืม อ่าอ่า
อืม
อ่าจริงๆอันนี้ก็ควรที่จัดได้ก็น่าน่าจะประมาณนี้นะถ้าอยากจะมีนี้ต้องไปลองดูว่าเป็นไปได้ไหมแต่ก็
ไม่อันนี้ถ่ายรูป
อันนี้ หกสิบเซนจะอยู่เส้นนี้
อืม
อันนี้หกสิบเซนแปลว่าเหลือพื้นที่ทางเดินตรงนี้
เมตรหนึ่งอะพอนะถ้าเมตรหนึ่งอะ
เดินสวนไม่ได้นะ
แปดสิบเซน
โอ้ยก็แคบอยู่นะ
เดินสวนไม่ได้
ไปเอาหนังสือมากางที่หนังสือที่ซื้ออะ
แปดสิบเซน ได้ปะ
หนังสือ Human Scale หรอ
ไม่ใช่หนังสืออะไรนะ
จัดบ้านเล็กยังไงให้ใหญ่
เนี่ยไอรูไอรูตรงนี้แปดสิบเซนพอปะทำครัวพอปะ
ไม่รู้อะพอมั้งน่าจะพอแหละ
ถ้าอยากจะมีเคาน์เตอร์นี่นะแต่ถ้าไม่มีอ่ะ
ไม่มีก็ได้
ไม่มีได้เลย
ถ้าเคาน์เตอร์นี้มันยาววางได้เยอะมันก็ไม่ต้องมีก็ได้
ก็ดูดีรอบเนี่ย
อันนี้ห้ามหันทางนี้ใช่ปะ
เออ
โคตรจะเยอะ
เออ
ใช่ใช่หน้าบ้านตะวันตกใช่ป่ะ
หน้าบ้านตะวันตกใช่
หน้าบ้านตะวันตก
ตะวันตกเออ
แดดมันร้อนนะตะวันตก
ใช่ไม่ผู้ใหญ่บางคนเขาถืออย่างบ้านเราอะบ้านตนอะถือ
เรื่องฮวงจุ้ย
อยากอยู่ห้องแรกเชิญใครเลือกไปเลย
บ้านเราก็ถือปะ
บะพี่ไม่ถือเลยทั้งนั้น
หมายหมายถึงว่าเราหันมาทางนั้น
พี่วางทุกอย่าง
ไม่รู้เลยทุกวันนี้หันหน้าไหนไม่รู้
ฉันเช็คแล้วฉันเช็คแล้ว
ว่า
เมื่อกี้ประตูอยู่ไหนวะ
เออ
แล้วประตูก็เอออยู่ฝั่งนู้นก็ได้เพราะว่า
อืม
ตอนแรกอะที่ไม่อยากให้ประตูอันนี้อยู่ฝั่งนี้เพราะรู้สึกแบบเดินเข้ามาปุ๊บเจอประตูก่อนแต่ก็ไม่ต่างหรอกนิดหน่อยได้อยู่นะว่า
อ๋อเมื่อกี้ประตูไว้ตรงไหนนะ
ฝั่งนี้
ประตูไป
อ๋อ
อันนี้เปิดมาแล้วเตียงก็อุ๊ย
ห้องนี้ก็จะเป็น
น้อง
เป็นเขาเรียกส่วนตัวน้อยที่สุด
ก็เป็นห้องแขกไปห้องคนที่ไม่ค่อยได้มา
นอนน้อย
อ่า
เออแบบไม่ค่อยนานมาที
ก็อาจจะเป็นห้องพงอ่ะอันนี้เป็นห้องพง
เออคงมามานอนมาทำงานแถวนี้ก็มานอนนี่ได้
เออใช่
อืม
ทีวี
อ่าน่าจะเนี่ยอันนี้เป็นห้องพง
ตรงนี้อาจจะแบบเป็นโต๊ะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้หรือเป็น
จองไว้นะ
walk in closet
ยกให้
<laughs>
อ๋อตรงนี้ก็เป็น walk in closet ได้เลย
ใกล้ดาดฟ้านะเว้ยห้องเนี้ย
เอาเลย
<laughs>
กูเข็ดกับห้องหน้าบ้านมากเลย
หรือไม่ถ้าวางไม่ได้ก็เอา เอาหัวหัวมานอนฝั่งนี้ได้ปะล่ะ
ไม่แต่นี่มันคนละชั้นไม่มีเสียงหรอก
เออรู้ละเช้าเช้าแล้ว
กางอยู่ตรงนี้ได้ปะมันจะได้
ขายนู่นขายนี่ลดเตียงเลย
ก็ได้ แต่ว่าก็จะเตียงมันจะแบบหมายถึงว่าเตียงมันจะแอบระยะสองเมตรเตียง
ไม่อันนี้มันไม่เก็บเสียงด้วย
โคตรดังอ่ะ
มันจะแอบแค่เมตรหนึ่งอันนี้คือ
มันไม่เก็บเสียงเลยมันเป็น
เออใช่
วางเตียงใหญ่ได้
รู
แล้วมัน
แต่ถ้าสมมติเราวางเตียงเล็กอะ
อันนี้มันลึกกว่าเดิมด้วยไงลึกจาก
คือเหมือนเตียงมันควรจะเดินได้รอบ
เข้ามาอีก
แค่ไม่มีเสียง
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแถมมันเป็นสองชั้นเพราะตัวนี้อยู่ในบ้านเข้าไปอีก
มันก็แต่ถ้าคนคุ้นเคยก็โอเค
ไม่มีเสียงแน่นอน
เออ
แบบได้อยู่แต่มันจะแอบ
อืม
มันมีเสียงอย่างมากก็เสียงวิ่งอ่ะอย่างมากนะแต่
เป็นแบบซอกนิดนึงเวลาเปลี่ยนผ้าปูมันก็จะอันนี้
ไม่ไม่ดังหรอกไม่ดังหรอก
ก็คงไม่ขนาดนั้นหรอก
แต่ถ้าสมมติเป็นเตียงเดี่ยวอะวางได้
อาจจะมีเสียงท็อปนิวลอยมา
อืม
หรือไม่อาจจะเป็นแบบเก้าอี้แบบพับได้แบบจะนอนก็กางเอา
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะตอนนี้รู้สึกชอบมากเลยนี่ชอบมากเลยเนี่ย
กี่กี่ล้านก่อน
ก็อยู่อยู่ที่อย่างที่บอกว่าอยู่ที่เราเวอร์แค่ไหน
ไม่ไม่ต้องเวอร์มาก
ถ้าเราไม่เวอร์อ่ะมันมันก็พอเป็นไปได้
คือคือเราเน้น การใช้งาน
ทุกคนต้องหันหัวทางนี้ใช่ไหม
วัสดุไม่ต้องเลิศแบบพรีเมียมขนาดนั้น
เข้าใจ
ตะวันออกแต่ว่าแต่วางฝั่งนี้ก็ได้หรือว่าอย่างที่บอกถ้าเกิดเตียงเดี่ยวก็วาง
ก็อย่างมองไอ้ chandelier ที่โต๊ะกินข้าวบ้านผม
อ่า
ของจีน
ฝั่งนี้ได้
พี่โบ๊ทอยู่ห้องนี้ใช่
ถูกไปฮะ
อ่า
ไหม
แต่ว่าดูดีเห็นไหม
อ่าดูดี
พี่โบ๊ทอยู่ห้องนี้ใช่ไหม
ห้องพี่
อ๋อห้องพี่บินอยู่นี่
พี่ยึดแล้ว
พี่โบ๊ทอยู่ห้องไหนห้องนี้
ห้องนี้
ทำไมมันต่างกันยังไง
ไม่ก็ถ้าเป็นเตียงเดี่ยวก็จะหันเข้าอันนี้ได้ไง
ไม่รู้ ยึดแล้วยึดห้องหลังแล้วไม่รู้อยู่ห้องหน้ามาทั้งชีวิตไม่เอาแล้ว
แต่พี่โบ๊ทก็ไม่ต้องเป็นเตียงเดี่ยวมั้ง
ไม่รู้แล้วแต่พี่โบ๊ทเลยอันนี้พี่ไม่รู้
อ่ะสมมติเป็นเตียงเดี่ยวก็จะให้ช้อยแล้วกันว่าวางอย่างนี้ได้
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้
อันนี้เป็นอันนี้คู่ถูกไหม
ดูทีวี ใช่ค่ะ
อ่า คู่นี่คือห้าหรือหกฟุต ได้หมด
ได้เพราะห้องใหญ่
อืม
เพราะห้าฟุตหกฟุตหกฟุตก็น่าจะประมาณสองเมตรนิดนิดคูณสองเมตรอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมโอ้แต่
มันวางได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องห่วงหรอกไปญี่ปุ่นห้องมันนิดเดียวมันยังอัดไปสองคนได้เลย อืม
อ่ะอุ้ยเติมน้ำก่อน
อันเนี้ยพี่โบ๊ทก็จะมีที่วิ่งเล่นเลย
วิ่งเล่นเลย
ในฝั่งนี้ที่แบบโอ้โล่ง walk in closet แบบยิ่งใหญ่ได้
อ่า ใหญ่แล้วนี่ก็ใหญ่แล้วห้องใหญ่แล้วคุ้มใช้พื้นที่คุ้มอยู่นะอย่างเงี้ย
ห้องใหญ่
อืม
ดูดูไม่เสียไม่มีอะไรเสียเหมือนเหมือนรอบแรกอะ
ก็ไปเขี่ย ห้องโถงเจอผีโถงยาวเจอผี รถดำ
ไม่มีไม่มี
โคตรสวยชอบมาก
ไม่แล้วกี่ตารางเมตรเนี่ยคำนวณออกมาได้ไหม
อืม คูณดูดิ สิบแปดจุดห้าคูณเจ็ดคูณสอง
อ๋อชั้นสองก็ไอ้ตรง ระเบิดนี้ก็นับใช่ไหม
ไม่นับไม่นับแต่ว่าคร่าวๆไง
คูณดิ
หันฝั่งนี้ก็หันทางนี้ใช่ปะพี่ตูนหัวอยู่นี่เหมือนเดิมใช่ปะ
ใช่ใช่
กี่ล้านวะเนี่ย
สองร้อยห้าสิบ
บอกเขียนไปก่อน
เชี่ย ใหญ่ไปปะวะ
ใหญ่ มาก
ยังไม่รวมดาดฟ้ายังไม่รวมพื้นที่สวนสวน
ไม่แต่
ไอที่จอดรถ
ลดเกรดต่ำสุด
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
คือ
รถแกต่ำสุดบ้านพังสรุป
ไม่ใช่คือไอ้ที่สำคัญโครงสร้างเสาเข็มดีสุดแต่ส่วนอื่นน่ะไม่จำเป็นมาก
อืมแต่สุดท้ายเดี๋ยวมัน
อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจ
ก็เลือกอะก็คือมันเลือกที่แมทที่เลือกแต่ปิดผิวอะเราเลือกให้มันสวยแต่มันไม่ต้องแพงอะได้อยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่มันก็ไม่ได้จะถูกมาก
อาจจะ
เท่าผนังทาสีแบบมือ
อืม
เรามีมือหนึ่งเท้าเป่าอยู่
มือหนึ่งกดเว็บจีนเฟอร์นิเจอร์มาจากจีนหมด
ก็ภาษาจีนไปวางหาภาษาจีนไปวาง
โอ้ยภาษาจีนแปลปวดหัวมาก
เพราะภาษาไทยแม่งไม่ขึ้นภาษาอังกฤษมันไม่ขึ้น
แล้วก็ต้องกดเว็บแปลเป็นแบบจากนี้จากจีนเป็นอังกฤษ แล้วก็ก๊อปภาษาจีนไป
จีน
search
ภาษาจีนนี่แม่ง
ไอ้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 ห้องหมาข้างล่างอ่ะเป็นไอ้รั้วที่แบบเป็นกำแพงแล้วป่ะ
อืม
กำลัง
กำลังดูอยู่
ดูอยู่ว่าไอ้
เพราะว่าอย่าทำให้เป็นโปร่งนะทำเป็นเหล็กลูกกรงดีกว่า
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ดำ
ผมผมก็ไม่อยากทำทึบ
เออเออโอเค
ไม่แต่เป็นว่าไหนๆก็ทำแล้วก็อย่างน้อยก็คือไม่ต้องมานั่งจุดยาคือต้องมีที่กันยุงให้มันอ่ะ
อ๋อไม่มีปัญหาคือเปิดพัดลมมันได้มีปลั๊กเสียบอย่าให้มันโดนฝนโดนอะไรปลั๊กพัดลม
ก็ทุกวันนี้จุดยากันทุกวันเป็นสิบขวดถูกไหม
ไม่จุดไม่จุดเปิดพัดลมอย่างเดียว บางวันถึงจะจุด
แล้วสมมุติว่าถ้างั้นก็ทำเป็นแค่กรงเล็กติดมุ้งลวดให้มันนอนเฉพาะกลางคืนอย่างเงี้ย
มุ้งลวดมันไม่ดีเคยใช้แล้วมีปัญหาแทนที่
ใช้ยี่ห้ออะไร
ไม่ยุงมันเข้าไปอยู่ข้างในหมามันเข้ามันออกยุงมันตามเข้าไปมันเรื่องใหญ่ไม่
เราก็ ไม่เราก็ตอน ตอนนอนไงอ่ะอ่ะอ่ะค่อยว่ากัน
เองไม่ได้เลี้ยงเองไม่รู้หรอก
เอออ่ะอ่ะ
แทนที่จะนั้นนะหมายุงเข้าไปกัดหมาแล้วยุงมันไม่ออกไง
ทีนี้ยุงอยากออกยุงไม่ได้ออกละ
มันก็อ้วนเป่งกินเลือดหมาเนี่ย
อ๋อ มันอิ่มละ
พ่อต้องไปไล่ยุงให้หมานะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่ะโอเคโอเคค่อยว่า
ถ้าอยู่ข้างนอกมันอิ่มแล้วมันก็ไปแล้วมันก็เวียนตัวใหม่มาได้
ไม่ถ้าเราเปิดพัดลมแรงๆอ่ะตอนนี้ก็เปิดประโคมพัดลมไง
อ่าโอเคโอเค
อ่าอ่าอ่า
เพียงแต่ว่าเรามีปลั๊กเสียบแล้วไม่ให้โดนฝนโดนอะไร
ไปร้านไหนเกาะเกร็ดเนี่ยร้าน สุดชิคๆสวยๆป่ะ
ร้านอะไรนะ
เคยเห็นเคยเห็นรีวิวอยู่
เออ ชื่อร้านอะไรสตูดิโออะไรสักอย่าง
สตูดิโอโตโม
อะไรลงสีลงสีอะไรอะ
ฮะ
ชื่อลงสีอะชื่ออะไรวะ
ตกลงสตูดิโอ
ไม่ใช่ลงอะไรลงอะไร
รัศมี
รัศมี
ลง
ลงสี
ไปร้านเดียวกันป่ะเนี่ย
ไม่แน่ใจ ใช่ลงสีเอ้ยเก่งอ่ะ
อ้าว ไอ้นี่ อ่ะมีใครติดตรงไหนไหมครับ
ก็ดีขึ้นเดี๋ยวอาจจะไม่ต้องแก้แล้ว
ตกลงได้ห้องเก็บของยัง
โอ้เหลือเลยหลายห้องเลย
ไหน
เออตกลงห้องเก็บของกี่ขนาดเท่าไหร่
นี่ไงก็ห้องเก็บของยังไม่ได้วางแต่ว่าแบ่งกับห้องน้ำแน่นอนแถวๆนี้
ตรงนี้คือพื้นที่
ข้างล่างเหรอ
ไม่
สี่คูณสองถูกไหม
ต้องต้องแบ่ง
นี่
อยู่
ต้องแบ่ง
ประมาณนี้
ข้างบนหรือข้างล่าง
ห้องน้ำห้องเก็บของห้องแมวด้วย
นี่เธอมันจะอยู่ประมาณนะประมาณนะ สามเมตรครึ่งคูณสอง
อ่ะแล้วลงบันไดย้ายเหรอ
เท่ากับเจ็ดเมตรเจ็ดตารางเมตรแบ่งเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องเก็บของ
อ่า โอเค โอเคให้มันมีแล้วเดี๋ยวแม่เขาโวยวายแค่นั้นเองให้มันมีแค่นั้นแหละ
ห้องส้วมก็ประมาณสอง ห้องเก็บของประมาณห้าโอเค
อาจจะสองครึ่งกับสี่ครึ่งไม่รู้เดี๋ยวลองดู
เพราะห้องน้ำข้างล่างมันเป็นแค่
แต่ว่าประมาณสอง
powder room มันไม่ต้องมีที่อาบ
อืมใช่
ไม่ต้อง
น้ำมัน
ใช่
ไม่ต้องใช่เหมือนห้องมันมั่นใหม่อ่ะ
ก็เล็กได้
ก็คือแบบแวะเข้าห้องน้ำแขกไปใครมา
จบ สวยงาม
ตบมือ
แล้วพงก็ไปลงแปลนต่อ
ลงอะไรนะให้ให้ไอเพนลงดิให้ฉันลงไหมล่ะ
ก็ต้องยังต้อง กำหนดคร่าว
ไม่เอานี้ไปด้วยปะเนี่ย
ไม่เดี๋ยวจะมานั่ง
พี่จะได้ถ่ายรูปด้วย
ๆถ่ายไว้ก่อนเลย
อธิบายกับมันเลย
เอาเลย
เดี๋ยวนั่งอธิบาย
ถ่ายไว้เลยเพราะว่าพงต้องเอากลับไปอธิบาย
พงเออพงต้องอธิบายมันทั้งหมด
อ่ะอ่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ไม่มันต้องมีห้องอะไรที่แต่ละคน
เออ
request อะไรอีกหรือเปล่า
ยังยังเดี๋ยว
ไม่ไม่เดี๋ยวเผื่อมันเพิ่มไปได้เลยไงเออ
จะได้ทีเดียว
อยาก request อะไรหมายถึงว่า request อะไรนะ
ไม่ไม่รู้นึกไม่ออก
ไม่แบบที่พี่โบ๊ทอยากได้อันนี้เพิ่มหรือเปล่าหรือ
ไม่มีแล้วนี่ก็คุยกันหมดแล้วนี่
อ๋ออืม
ไม่แล้วคือต้องรอพี่โบ๊ทไหมเนี่ยพี่บินไปอธิบายพี่โบ๊ทหน่อย
เออไปอธิบายเองนะ
ได้ได้
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดเราต้องคุยกันให้จบทุกคนก่อนแล้วถึงไปให้อีเพนอะลงแปลนเพราะไม่งั้นอะลงแปลน sizing ใหม่ตลอดอะมัน
อืม
คือมันทำได้แหละแต่ถ้าเป็นฉันฉันก็หงุดหงิดนิดนึงอะ ว่าต้องแบบคือมันต้องโซนนิ่งมันควรที่จะลงเหมือน
เข้าใจเข้าใจ
proof zoning ก่อนพอ proof เสร็จแล้วค่อยไปต่อ
อืม
ถ้าโซนนิ่งยังไม่นิ่งอ่ะก็ไม่ควรไปลงแปลน
อืม
ให้ซึนนิ่งก็ต้องกิ้งมาก่อน
อืม
ต้องมีห้องอะไรต่อห้องออกกำลังกายต้องต้องจำเป็นไหม
โอ้โหย
ระเบียงเลย
เพื่อแบบเพื่อแบบอนาคตอยากวางเครื่องออกกำลังกายต้องลงตรงไหนคิดก่อนได้เลยนะจริงๆอ่ะ
แล้วนี่ต้นไอ้ขนุนยังอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่อยู่แล้ว
ก็หนีเว้นที่ไปให้แล้วเนี่ย
ยังอยู่นะขนุนหัก
ไม่แต่ว่าอันนี้ที่ที่พี่ตูนพูดก็มีเหตุผลจริงๆก็ดีแต่คืออย่างที่ผมบอกพงอ่ะไม่ต้องการอะไรพงมีห้องนอนในพงเนี่ยโอเคแล้ว
แม่งหัก อืม
พงไม่ต้องการอะไรเลยแต่ไปคุยกันเองแล้วกันว่าใครต้องการอะไรอีก
อืม
ก็เนี่ยส่วน
อย่างที่ผมถามอย่างเช่นศาลพระภูมิเอาไหมห้องพระเอาไหม
ไม่เอา
ห้องอะไรเอาไหม
พระเนี่ยอาจจะแขวนแขวนไว้แถวๆชั้นสองอ่ะแถวๆนี้อะไรอย่างงี้ก็ได้
ก็เนี่ยตรงโถงทางเดินอะไรอย่างเงี้ย
เอออาจจะเป็นหิ้งหิ้งอย่างงี้
ได้หมด แต่ทีนี้ผมจะถามพ่อว่าอ่ะที่พี่ตุลถามก็คืออยากได้ห้องอะไรอีกไหมแม่ไม่เอาเลยแม่เอาแค่หมา
พ่อก็เอาแค่หมา
เอางี้เอางี้ไม่งั้นอะเราอะต้องกลับไปเขียนแปลนที่ชัดเจน แบบหมายถึงระบุฟังก์ชันที่ชัดเจนแล้วก็อันนั้นอีกทีหนึ่งเราก็มาคุยกันอีกหนึ่งครั้งก่อนที่ไม่ต้องหมายถึงว่าไม่ได้ลง sizing นะทำเป็นโซนนิ่งคร่าว
ยังไม่ลงอีกเหรอ
สมมติเองอยากได้แบบประตูบานเลื่อนเขาก็ต้องเผื่อเผื่อประตูเข้าใจปะ
แล้วก็คือแบบพี่บินพี่โบ๊ทอะก็ให้ใส่ฟังก์ชันเสริมมาว่าจะแล้วเราก็มาคิดว่ามันต้องยัดตรงไหนเสร็จ
งั้นก็ต้อง
อืม
แล้วคุยกันอีกหนึ่งครั้ง
ก็ไม่มีอะไรนะ พี่ไม่ได้อยากอะไรเสริมมันไม่มีนะ
เออแต่ผมก็หมายถึงว่าคุยกับหลายรอบแล้วก็รู้สึกไม่มีใครบอกว่าต้องการอะไรนะที่ว่าบอกว่าต้องการระเบียงหลังบ้าน
อืม
ก็จบนี่บอกอยากได้ดาดฟ้าก็ลองลองดูว่าได้
ก็ไม่มีอะไร
เอ๊ะเอ๊ะระเบียงหลังบ้านมันนั่งได้กี่คน
ไหม ใหญ่ใหญ่เลยพอใหญ่
เกือบยี่สิบอะ
มันเป็นเป็นฐานปูนหรือเป็นอะไร
ปูนดิพ่อ
เป็นเป็นในตัวบ้านเลยค่ะ
โอเค
เป็นอยู่ใน
โอเคเพราะว่า
เป็น
เป็น
มันมันเดี๋ยวขึ้นไปเฮเฮข้างบนแล้วมันไม่นั่น
ชายคาเดียวกัน
ไม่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 
ตกลงอะ
ก็ก็ลองดูเนี่ยแล้วถ้าได้ดาดฟ้าอีกก็โอ้โห
ไอ้ดาดฟ้าได้อยู่แล้วแต่ว่าต้องจ่ายเพิ่มเฉย
มีตังค์แค่นั้นแหละมีตังค์แล้วป่ะ
ถ้าตังค์พอนะ
ๆแล้วแต่โดยส่วนมากอ่ะเดี๋ยวลองให้มันโค้ดก่อนแต่ส่วนมากอ่ะมันจะเป็นส่วนที่ถูกตัดออก
อ่า อ๋อ
ถ้าเกิดงบภาพรวมเกินอะไรเงี้ย
เอ๊ะไอ้ไอ้ทั้งหมดนี้มันรวมถึงระบบไฟฟ้า ระบบประปาระบบระบายน้ำด้วยป่ะเนี่ย
จริงๆราคานี้มันรวมเบ็ดเสร็จ
ทุกอย่างหมดใช่ไหม
รวมรวม
ราคาสำเร็จ
เพราะระบายน้ำมันไอ้รางระบายน้ำมันต้องรอบบ้านใช่ไหมแล้วมาออกข้างหน้า
ใช่
เพราะตอนนี้ราคามันยังเป็นแค่คร่าวๆว่าต่อ
โอเค
ใช่
ตารางเมตรเท่าไหร่
คร่าวๆมันอยู่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยว
ก็
ถ้าแบบเผื่อ
รวมรวมภายในแล้วบอกว่าไม่คิดว่าตารางเมตรละสองหมื่นตีกลม แต่ว่ารวมภายในแล้วนะรวมสุขภัณฑ์
อืม
รวม
คร่าวๆอะ
เดินน้ำไฟ
ที่ไม่เวอร์
ก็คือเหมือนซื้อบ้านเปล่าหลังหนึ่งอ่ะ อันนี้คือรวมแล้วรวมแต่ว่ามัน
ไม่รวมเฟอร์ลอยตัว
น่าจะเกิน
ไม่แต่มันตีคร่าวๆนะมันไม่ได้แบบว่า อ่ะบอกว่าอาจจะมี built built-in ให้บางจุด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยสมมติตรง living มี built-in อะไรอย่างเงี้ย
เออบอกอยากได้อย่างเงี้ยแต่ safe อยากได้แบบเนี้ย safe safe
ไม่ เอางี้ผมไม่อยากตอบเพราะผมไม่รู้ไงได้ไม่ได้แต่เดี๋ยวลองเราหามาดูแล้วกัน
ก็บอกก็ไม่ต้องต่อบอกแนวประหยัดหน่อย
สุดท้ายก็ สุดท้ายอ่ะที่เขาบอกว่าทำบ้านมันบานปลายเพราะอย่างนี้ว่าเหนือความต้องการมันมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อย
เพราะดูแล้วเพราะมันตารางมันเยอะ ใช่ ไม่แต่เราถ้าเราคุยจบนี้เราก็ไม่นั่นแล้วไง
แต่ความสุดที่สุดท้ายแล้วอ่ะที่มันบานปลายเพราะว่ามันรู้สึกว่าทำครั้งเดียวอยากทำให้ดีไปเลย
แล้วเดี๋ยวอย่าลืมเราต้องไปตกแต่งอีกนะ ถูกไหม
เออค่าตกแต่งเขาคิดยังไงตารางเมตรเหรอ
ก็เป็นตารางเมตรแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าทำมากทำน้อยด้วยมันจะคิดเป็นจุดมากกว่าอย่างเช่นว่าตู้เรา built-in ตู้นี้
อืม
ขนาดความลึกตู้เท่าไหร่สูงเท่าไหร่ใช้วัสดุไม้อะไร
อืม
เมื่อคือสุดท้ายสุดท้ายแล้วอ่ะเราต้องพอโอเคเป็นลงเสร็จปุ๊บเราก็มาสรุปว่าส่วนที่เราอยากจะให้เขาตกแต่งมีจุดไหนบ้าง
พ่นสีอะไร
อืม
ใช่
ห้องไหนบ้าง
อืม
ใช่
บางห้องอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวเราซื้อเฟอร์ลอยตัวมาตั้ง
อยากได้อะไร
ใช
เองไม่ต้อง decoration ก็ได้
่
อืม
ถ้าคิดอย่างนั้นนะมันก็จะถูก
อะไรเงี้ย แล้วพอแบบคิดจุดเสร็จปุ๊บอะก็ให้เขาออกแบบพอออกแบบเสร็จแล้วอะเขาถึงจะมาตีเป็นแบบจุดๆๆ
อืม
ถูก
ให้ตู้นี้ไซส์เท่าเพราะว่าไซส์เปลี่ยนราคาเปลี่ยน
ใช่
มันก็คือต้องลงลงไซส์ก่อนแล้วมันถึงจะได้ราคามา
แต่ถ้าบิวก็แพง กว่าซื้อเองถูกไหม
ใช่แต่
งั้นงั้นเป็นไปได้ก็ต้องคิดเลยว่าแบบมุมไหน
แต่ว่าแต่ว่าบางจุดมันอาจจะจำเป็นต้องบิวเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
จะลงอะไรบ้าง
อืม
แต่เดี๋ยวนี้บางทีอีเกียมันสมมุติว่าอีเกียมันก็จะมีแบบคันกำหนด sizing ได้ตรงที่ส่วนเกินมันก็จะมีที่แบบหมายถึงว่าเป็น partition ปิดเพื่อทำให้มันดูเป็นเหมือน
อืม
built-in อะไรเงี้ยมันก็มีอยู่ก็ต้องไปดู
อืม
choice ว่าราคาแตกต่างกันมากแค่ไหน
อืม
แต่อีเกียมันก็ไม่แข็งแรงเท่า built-in อยู่แล้ว built-in ตู้มันแน่นกว่า
อืม บิวบิวเอง
นี่ไง เองก็คิดไว้เลยว่าทีวีทีวีห้องนั่งเล่นอะขนาดเท่าไหร่
แปดสิบสี่
ใหญ่แบบบุ้มหนึ่งร้อย
ก็นั่นแหละเขาเขาจะได้แบบถ้าเกิดบิ้วก็ทีเดียวไปเลย
อ่าใช่ขึ้นอยู่กับขนาดทีวีเลย
หนึ่งร้อย
อืม
ตรงนั้นนะขึ้นอยู่กับขนาดทีวีเลยเป็นหลัก
ดูแบบตา
ใช่
ต้องบิวเลยเหรอตรง
ช่ำ
เอาถ้าเกิดบิ้วมันก็
ทีวีต้องทำ
โดย
จบ
มันจะได้สวยใช่ไหม
ส่วนใหญ่แล้วต้องบิวใช่โดยส่วนใหญ่ต้องบิว
ใช่ ตรงนั้นน่าจุดบิ้วเลย
เพราะว่า
เพราะมันเป็นสิ่งที่เราใช้บ่อยที่สุด
ควรบิวในส่วนที่แบบได้ใช้แบบว่า
ส่วน
ส่วนโชว์
สวยงามอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่บันไดอย่างเงี้ย
เออส่วนไหน ส่วนโชว์อะก็ควรบิวส่วนห้องนอนจริงๆแล้วมันเดี๋ยวนี้มันซื้อแบบเฟอร์ลอยตัวมาใส่มันก็สวยอะได้อะ
อืม อืม ห้องนอนก็ปูเสื่อ
อืม อ่า
อืม
อ่ะโอเคตามนั้น
เก็บอันนี้ปิดได้ยัง
อ่ะเดี๋ยวปิดเองเดี๋ยวปิดเอง
ยังหมด
<laughs>
คือได้ช็อตโขกหัวไปสองช็อต
เลยเนี่ย
เดี๋ยว